ที่เนี่ยค่ะเป็นบ้านขนมไทยสองแสนทุกๆปีทุกๆเดือนจะมีคนสงขลารวมไปถึงคนที่เคยมาสงขลาและกลับมา เราเหมือนได้พบเจอญาติอะค่ะได้พบเพื่อนเราเป็นคนในพื้นที่เราก็อยากให้พื้นที่ที่เราอยู่มาตั้งแต่รุ่นกงอะค่ะมีการพัฒนาให้คนที่มาจากนอกพื้นที่รวมไปถึงคนในสงขลาแล้วก็หาดใหญ่เองเนี่ยค่ะได้เข้ามาชมวิถีชีวิต บ้านขนมไทยสองแสนนะคะเราเนี่ยโตมาจากกงกงเป็นกุ๊กจากเมืองจีนนะคะอยู่บนเรือเดินสมุทรยายเป็นชาวเกาะยอทั้งสองคนก็พบรักกันทีนี้กงก็ใช้อาชีพของกงอะค่ะมาทำร้านข้าวหมูแดงหมูกรอบไส้กรอกตับชื่อร้านตัวตุ๋ยยายก็ใช้ความรู้วิชาความรู้ที่ยายมีการบ้านการเรือนมาทำขนมไทยขายอยู่ในร้านของกงเวลาผ่านมากงเนี่ยค่ะเสียชีวิตยายกับแม่แดงค่ะก็เลยสานต่อขนมไทยอย่างเดียวจนแม่ค่ะมีลูกสองคนชื่อสองกับแสนก็เลยเอาชื่อลูกค่ะมาตั้งเป็นบ้านขนมไทยสองแสนค่ะ ตอนนี้มันเข้าสู่ยุคที่สามคือสองเป็นสามีค่ะเป็นผู้รับบ้านขนมไทยสองแสนมาดูแลทีนี้ด้วยความสนใจส่วนตัวของเขาก็คือการถ่ายภาพเขาก็มีแนวคิดว่าทำยังไงให้ความสนใจที่เขามีเนี่ยค่ะความสามารถที่เขามีเนี่ยช่วยส่งเสริมเมืองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบ่ง part หนึ่งให้เป็นแกลเลอรี่เป็นพื้นที่แสดงงานสำหรับชาวสงขลาเป็นรูปของสงขลาในขณะเดียวกันเนี่ยขนมไทยที่เราทำมาตั้งแต่สมัยยายเนี่ยค่ะเราก็มาต่อยอดเป็นร้านที่นั่งทานขนมไทยเป็นคาเฟ่ขนมไทย ขนมหวานนี้เราถนัดเรื่องของขนมกวนค่ะขนมทองเอกเสวยตัวนี้เป็นตัวเด่นที่ได้รับรางวัลขนมไทยดีเด่นประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็จะมีขนมอื่นๆเช่นข้าวฟ่างกวนน้ำตาลโตนดแท้ซึ่งเป็นสูตรของคุณยาย สัมปนีซึ่ง texture ก็จะมีความนุ่มความละลายอยู่ในปากกินแล้วมันจะมีความละมุนละลายอย่างเงี้ยค่ะไส้กรอกตับซึ่งได้รับรางวัลมาจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจากหนึ่งร้อยแปดสิบกิจการทั่วประเทศนะคะเราเป็นหนึ่งในสิบเราไปเอามรดกที่กงทิ้งไว้ให้ก็คือไส้กรอกตับมารื้อฟื้นใหม่ทำให้ยืดอายุสามารถถือกลับบ้านได้แล้วก็ปรับมาเป็นข้าวอบหม้อดินไส้กรอกตับด้วยค่ะ
ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ให้ดีเด่น ค้าขายทำเงินเลี้ยงดูครอบครัว หากตั้งเป้าหมายเพียงแค่นี้ บ้านขนมไทยสองแสนยังคงพิเศษไม่พอจะครองใจผู้คน สำนึกรักบ้านเกิดเมืองนอนและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่างหาก ช่วยเสริมแรงดึงดูด หนุนนำลูกค้าทั้งในและนอกพื้นที่ แวะเวียนเข้ามา ซื้อหาของอร่อยทั้งคาวหวานอย่างไม่ขาดสาย โควิด สิบเก้า พ่นพิษร้ายกาจแต่มิอาจสั่นคลอนความสัมพันธ์อันอบอุ่น ที่ยึดโยงพี่น้องชาวสงขลาเอาไว้ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เราก็พยายามเรียกว่าพยุงสมบัติที่บรรพบุรุษเราเนี่ยมอบให้ให้คงอยู่ให้ได้ แล้วก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ให้รอดใช้ศักยภาพที่เรามีเนี่ยเผื่อแผ่ไปถึงเพื่อนๆผู้ประกอบการรวมไปถึงคนในพื้นที่อะค่ะ เพื่อนๆพี่ๆบางคนเขาไม่มีช่องทางในการกระจาย แต่เขามีฝีมือก็มาฝากขายสินค้า เราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยส่งเสริมให้พี่ๆผู้ประกอบการคนอื่นนะคะเติบโตไปพร้อมกับเราได้ น้องพนักงานก็เป็นคนในสงขลาเหมือนกันจำเป็นต้องดูแล เพราะว่าเขาเองก็มีครอบครัว แม้ว่าในยุคโควิดเนี่ยค่ะเราอาจจะต้องควักเอา <laughs> บางส่วนที่เราเก็บไว้มา support บ้าง แต่ก็ยังยื้อต่อไปได้ เราเป็นคนในพื้นที่เราก็อยากให้พื้นที่ที่เราอยู่มาตั้งแต่รุ่นกงอะค่ะ มีการพัฒนาให้คนที่มาจากนอกพื้นที่รวมไปถึงคนในสงขลาแล้วก็หาดใหญ่เองเนี่ยค่ะได้เข้ามาชมวิถีชีวิต เราอยู่ที่เนี่ยทุกๆปีทุกๆเดือนจะมีคนสงขลารวมไปถึงคนที่เคยมาสงขลาและกลับมา เราเหมือนได้พบเจอญาติอะค่ะ ได้พบเพื่อน เราเหมือนเป็นที่พักใจเป็นบ้านนะคะถ้ามาสงขลาบ้านเนี้ยก็คอยต้อนรับป้าน้าลุงที่ที่เคยกลับมากลับมาที่นี่ได้เสมอ เป็นความรู้สึกสุขใจ เหมือนเป็นลูกเป็นหลานของคุณป้าคุณน้าที่เคยซื้อมาตั้งแต่รุ่นยายรุ่นแม่ เขากลับมาที่นี่ทีไรก็ต้องมามาหาเราอย่างเงี้ยค่ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย น้ำมันเครื่อง Idemitsu